ก่อนจะลาจากท่านผู้ชมในวันนี้ ขอคิดด้วยคน ขอนำท่านไปพบความจริง เกี่ยวกับปัญหาการจัดการน้ำ เพื่อร่วมกันค้นหาคำตอบว่า หรือพรุ่งนี้จะไม่มีน้ำ
นานมาแล้ว สยามประเทศได้ชื่อเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งอุษาคเนย์ แต่วันนี้คนไทยต้องตั้งคำถาม หรือพรุ่งนี้จะไม่มีน้ำ เกิดอะไรขึ้นกับการจัดการน้ำของเรา การบินไทยตระหนักค่าแห่งการจัดการน้ำเพื่อประโยชน์สุขมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณปกป้องทราบไหมคะว่าในบรรดาพืชเศรษฐกิจที่ปลูกในลุ่มเจ้าพระยาแล้วต้องใช้สารเคมีจำพวกปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชมากที่สุดคืออะไร
อืมผมว่าน่าจะเป็นข้าวนะครับ
ข้าวก็ใช้สารเคมีแค่หนึ่งในสิบของแห้วเท่านั้นค่ะ
อ๋อตกลงเป็นแห้วเหรอครับ
ค่ะ
อืมว่ากันว่าเกษตรกรในจังหวัดสุพรรณบุรีที่ผมเคยได้ยินว่ามีการปลูกแห้วกันมากมายเลยเนี่ยนะครับก็ไม่กล้ากินแห้วที่ตัวเองปลูกเพราะใช้สารเคมีกันเยอะเหลือเกินผมนึกว่าเขาพูดกันเล่นๆซะอีก
เรื่องจริงค่ะ เจ้าของนาแห้วทุกคนจะจ้างคนมาฉีดสารเคมีในนาแห้วแทนตัวเองทั้งนั้น ไม่มีใครทำเองหรอกค่ะ เพราะว่าต้องใช้สารเคมีทุกๆเจ็ดวัน ติดต่อกันอย่างน้อย หก เดือนในแต่ละฤดูการปลูกค่ะ ซึ่งก็ทำให้สุขภาพของคนทำนาแห้วย่ำแย่ไปตามๆกันค่ะ
ก็เรียกว่ามันคอยจะแพ้ยาค่ะ <laughs> เรียกว่าทำให้คอยจะแพ้อะไรเงี้ย มีอาการวิงเวียนเวียนหัวอะไรเงี้ยเขาจะเป็น แบบว่า แบบอายุมากแล้วก็ต่อต้านกับโรคไม่ค่อยไหวอย่างเงี้ย
น่าคิดนะครับคุณสิริรัตน์ว่าถ้าเช่นนั้นสารเคมีที่ใช้จะไม่สะสมลงสู่น้ำใต้ดินบ้างเลยเหรอครับ
สะสมหรือไม่นั้นนะคะ เราไปฟังคนที่ทำงานรณรงค์เพื่อลดการใช้สารเคมีในการเกษตรดูสิคะ ท่านผู้นี้มีประสบการณ์การดูงานในประเทศเกษตรกรรม เช่นเดียวกับไทยนะคะ ก็คือที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งที่นั่นก็มีปัญหาน้ำใต้ดิน เพราะว่าการใช้ปุ๋ยมากจนเกินไปค่ะ
คนทางเนเธอร์แลนด์นี่เขานิยมใช้ปุ๋ยธรรมชาติมากที่สุดเขาใช้ไปมากเข้ามากเข้าเนี่ย ดินมันรับไม่ไหว พอรับไม่ไหวแล้วปุ๋ยพวกนี้ก็ซึมลงไปในน้ำใต้ดินโดยเฉพาะพวกไนเตรตเนี่ยซึ่งมันซึมง่าย เพราะฉะนั้นการตรวจสอบน้ำใต้ดินของเนเธอร์แลนด์ยุคหลังเนี่ยเขาประกาศว่ามีไนเตรตอัตราเกินกว่าความปลอดภัยเขาก็ไม่ให้คนบริโภคเพราะฉะนั้นน้ำในใต้ดินของเนเธอร์แลนด์เนี่ยใช้บริโภคไม่ได้แล้วหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าประเทศเขาเนี่ยมีปัญหาถึงขนาดใช้ปุ๋ยธรรมชาติยังมีปัญหาแต่ประเทศเราเนี่ยใช้สารเคมีซึ่งนำเข้าล้วนๆเนี่ยแล้วก็ปริมาณมากแล้วก็ติดต่อกันนานผมคิดว่าปัญหาน้ำใต้ดินของเราเนี่ยคงจะมีมากกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์หลายเท่านะครับ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ ก็ยังมีพืชอีกหลายชนิดค่ะ ที่ต้องใช้สารเคมีเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับแห้วนะคะ ก็คืออย่างเช่นแตงโมและองุ่นค่ะ คุณปกป้องทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเรานั้นต้องนำเข้าสารเคมีจำพวกปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ อย่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมากรมเศรษฐกิจการพาณิชย์รายงานว่าเราต้องนำเข้าสารเคมีถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านกิโลกรัม ซึ่งก็คิดเป็นเงินถึง หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาททีเดียวค่ะ
โอ้โห เกือบ หนึ่งพัน ล้านกิโลกรัม นั่นมหาศาลจริงๆนะครับเนี่ย ซึ่งผมว่าสารเหล่านี้คงจะไม่หายไปไหนหรอกครับ คงจะเปลี่ยนไปสะสมอยู่ในพืชผักที่เรากินกันอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นแห้ว นอกจากนั้นคงจะลงไปสะสมอยู่ในน้ำใต้ดินอีกด้วยครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าหลายหมู่บ้านเนี่ย มีประปาหมู่บ้านต้องใช้น้ำบาดาลอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่า ตรงนั้นแหละน่าจะไปตรวจสอบเพราะว่าเขาต้องดื่มต้องใช้อยู่ทุกวัน ตรงนี้ถ้าไม่ทำเนี่ยผมคิดว่าระยะยาวนี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะ มันจะแก้ไม่ทันเพราะว่ามันจะสะสม อย่างมะเร็งเนี่ยมันจะสะสมเพราะว่าสารเคมีนี่เขารู้ว่าเมื่อสะสมนานๆเนี่ยมันทำให้เซลล์เนี่ยมันมันกลายพันธุ์ พอกลายพันธุ์แล้วเซลล์นั้นก็กลายเป็นเนื้อร้ายกลายเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของมะเร็งคือสารที่มันทำให้เกิดการกลายพันธุ์เนี่ย ไม่ว่าจากน้ำจากอาหารหรือว่าจากอากาศ จากสิ่งแวดล้อมต่างๆ เป็นต้นเหตุของมะเร็งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า รัฐบาลน่าจะให้ความสนใจโดยเฉพาะ ในหมู่บ้านที่ไม่มีน้ำประปาแต่ว่าต้องใช้น้ำจากบาดาลผมคิดว่าโดยเฉพาะภาคกลางเนี่ยน่าเป็นห่วง
คุณปกป้องคะ สารเคมีจำนวนมหาศาลถึงเกือบ หนึ่งพัน ล้านกิโลกรัมที่ใช้ในแต่ละปีนี้นะคะ คงจะส่งผลกระทบในอีกไม่ช้านี้แหละค่ะ หากคนไทยยังไม่ตระหนักกัน อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้ค่ะ มีเกษตรกรที่สุพรรณบุรีบางราย พยายามเปลี่ยนมาทำแห้วปลอดสารเคมีกันแล้วค่ะ แต่ก็นับว่าน้อยเหลือเกิน แค่ สองสาม รายเท่านั้น แล้วก็ทำกันรายละ สองสาม แปลงเท่านั้นเอง
เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ กับส่วนที่ใช้สารเคมีอีกนับหมื่นนับแสนแปลง อย่างนี้แล้วอนาคตลูกหลานไทยในลุ่มเจ้าพระยาจะเป็นอย่างไร จะมีใครหรือหน่วยงานไหนมารับผิดชอบ หรือเราจะยอมตายผ่อนส่งกันไปอย่างนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ล่าสุดเห็นเขาวิจัยออกมาว่า คนบ้ากามเนี่ยเป็นเพราะเกษตรกรนะตู้
มันจะมาเกี่ยวกันยังไงไหมครับพี่เจิมว่า
มันอย่างนี้ไงตู้
ฮะ
ก็เขาใส่ฮอร์โมนในผลผลิตน่ะให้มันโตอ่ะ
อ๋อคนก็เลยต้องกินฮอร์โมนเข้าไปก็เลย นะ
<laughs> ใช่ มิน่าล่ะมันฆ่าข่มขืนกันทุกวัน
เอ๊ะแต่พี่เจิมก็กินนะฮะ ไม่เห็นพี่เจิมไปข่มขืนใครหรือเคยครับ
เฮ้ยไม่เคยหรือตู้เคย
ผมยังไม่ว่างว่างเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ครับ
แล้วงี้
แล้วนี่มนุษย์นี่เขาจะกินอะไรล่ะครับถึงจะปลอดภัยครับกินอุดมคติแล้วฮะ
ก็กินไอ้ที่ไม่ใส่ฮอร์โมนนะที บางคนเขากินถนน
โอ้
กินสะพานแล้วก็กินป่าไม้อ่ะ
หรือกินยาของสาธารณสุข
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย น้ำมันบางจาก บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด การบินไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เครือโรงแรมอิมพีเรียล เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิม